โอเคครับทุกคนก่อนอื่นก็ต้องสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับสาวกชาว Roblox นะครับผมวันนี้ผมมาจัดให้ตามคำขอแล้วนะทุกคนนั่นก็คือ map ที่มีชื่อว่า Skibidi นะครับผม Skibidi โดบโดบเดบเดบนี่นะครับทุกคนที่ทุกคนอาจจะเรียกติดปากกันนะครับผมหรืออีกชื่อหนึ่งเป็นภาษาไทยน่าจะชื่อนี้นะป้องกันหอคอยนะครับผมแล้วดูภาพภาพมีแค่ภาพเดียวแล้วดูคนคนคนเล่นใน map นี้ดูดิคนเล่นใน map กี่คนตอนนี้เอ้ามันไม่ขึ้นวะมันขึ้นแค่เพื่อนเราเล่นวะเราต้องเข้าไปลองเล่นดูว่ามันจะเล่นยากเหมือน Toilet Tower Defense ไหมทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในเกมกันเลยครับผม Oh my god แล้วมันมีเสียงเพลงด้วยปิดเสียงเพลงก่อนเลยครับโอเคเมื่อกี้ก็ว่าอยู่จะหาเจอยังไงแล้วก็จะมีเสียงนกร้องตลอดเวลาหรือเปล่าใน map นะทุกคนก็โอเคเดี๋ยวเราอันนี้เขาน่าจะสอนเล่นหรือเปล่า cameraman เนาะเราก็กด new ไปดูดิอ่ะฮะอันนี้คืออะไรเอ่ยที่สุ่มหรือเปล่าไม่รู้อ่ะอ่านอังกฤษไม่ออกแล้วก็กดไปก่อนโอเคโอ้ถ้ามันจะแนะนำเราก็จะ skip ไปเลยทุกคนโอเคเดี๋ยวเราต้องมาวิ่งสำรวจ map กันอีกผมโคตรรำคาญเสียงนกเลยตอนนี้โอเค <laughs> ปิดเสียงนกไปก่อนนะทุกคนก็คืออ่าอู้คนเล่นเยอะมากไอ้ตรงนี้คืออะไรเอ่ยตรงนี้คือที่สุ่มหมอหนึ่งร้อยเหรียญสามร้อยเหรียญนู้สุ่มตัวตัวมันก็คล้ายๆกันเลยว่ะทุกคนหรือว่ามันจะมีเอฟเฟกต์อะไรดีกว่านี้หรือเปล่าวะพี่ตัวนี้สามร้อยสิบโอเคกล่องของขวัญมีอะไรให้ผู้เล่นใหม่หรือเปล่ามีหนึ่งร้อยเหรียญครับผมตอนนี้เรามาสุ่มตัวกันเลยทุกคนหนึ่งร้อยเหรียญเราก็เฉียวได้เว้ยกดไปเลยแล้วก็ได้ตัวเหมือนกับกาชาใน FiveM เลยว่ะทุกคนขอตัวม่วงหน่อยอะตัวม่วงมาช่วยงานหน่อยขอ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 โอ้โหแล้วตัวนี้เหมือนมันจะไก่ด้วยนะทุกคนหรือเปล่าแต่เราลองเข้าไปดูในกระเป๋าดิแล้วก็กดใส่ไปดิดูเดี๋ยวเราต้องดู damage มันก่อนอะ damage ไม่โชว์ด้วยมันต้องกดตรงไหนวะอ๋อนี่ไง damage หรอ damage อยู่ที่สองร้อยห้าสิบตันอยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยนะทุกคนแล้วก็ speed อยู่ที่สองอ่ะฮะตัวแรกอะดีดีดีกว่าตัวแรกโอเคแล้วเราจะลงเราต้องลงยังไงวะอันนั้นมันล็อกอ๋อนี่ไงโอ้นี่ไงเราก็เข้าไปเลยหรือเปล่าแล้วก็กดไปเลยนะทุกคนมาเราเพิ่งมาเริ่มต้นเราเพิ่งมาใหม่เว้ยโอเคมาแล้วไหน monster ออกออกตรงไหนผมขอโทษนะผมขอเอา easy ไปก่อนนะ <laughs> ก็มาไอ้ตรงนี้หรือเปล่าจุด summon ขึ้นมาแล้วก็ไปจบที่ฐานเราตรงนี้โอเคมันวิ่งไปไหนวะอ๋อวางตรงนี้แหละเชื่อผมวางสองตัวไว้ตรงนี้เลยปิ้วดาวสองวินะครับปิ้วโอเคกด skip ไปก่อนนะทุกคนตอนนี้ใช้ตังค์ up สองร้อยห้าสิบโอเค up ไปก่อนแล้วก็ตอนนี้ cooldown เหลือ หนึ่งจุดหกเจ็ด นะครับผมถือว่าเร็วมากนะทุกคนก็อีกสี่ร้อย สี่ร้อยค่อย up ได้นะครับผมเราก็จะ skip ไปก่อนโอเคเรา up ตัวนี้ด้วยสองร้อยห้าสิบอ๋อกด E ได้เลยนี่หว่าวิมันเหมือนน่าสนใจนะเราจะผ่านอันนี้ auto skip เรากดเปิดไปเลยนะทุกคนตามสูตรนะทุกคนไม่รู้ว่าจะเล่นยากหรือเปล่าแต่เราก็ auto skip ไปเลยนะครับผมวางขึ้นมาหน้าๆหน่อยแล้วกันตังค์ยังไม่พอแล้วเราก็ up ไปเลยครับผม ตังค์ยังไม่พออีก โอเค ถือว่าใช้ได้ ตัวนี้เริ่มต้นน่าจะดีแหละทุกคน อ่ะฮะ ก็ดูดิถ้าเล่นสนุกอาจจะอยู่แบบนี้ยาวๆนะดูดิเอฟเฟกต์อะไรมันดีกว่า Toilet หรือเปล่า หรือว่าอะไรยังไงนะครับผมก็ตอนนี้อัพตัวนี้ไปก่อนเลยกดคีย์บอร์ดเอาง่ายดีง่ายดีอันนี้เลือดสามร้อยอันนี้เท่าไหร่วะ เลเวลอ๋อ เขาเรียกเลเวลอะไรวะเนี่ย cooldown แล้วหนึ่งจุดสองห้าน่าจะเออนี่ไงเลเวลสามเลเวลสามแล้วก็ cooldown หนึ่งจุดสองห้าครับผมอันนี้คืออะไรเนี่ยทำไมเลเวลหลอดตรงนี้มันมีขึ้นด้วยวะเนี่ย damage สามร้อยเดี๋ยวเราต้องอัพเป็น นี่แล้วทุกคน อัพให้ได้เยอะที่สุดอย่าให้หลุดนะลูกพ่อ oh no อย่าอย่าอย่าโอ้โหหลุดตัวหนึ่งไม่แตกหรอกมั้ง ตัวเดียวเองไม่น่าแตกหรอกไอ้นี่มันเริ่มเยอะแล้วว่ะ damage มันเริ่มเยอะว่ะทุกคนไม่ใช่ damage เลือดมันเริ่มเยอะแล้วเออ ตัวเดียวไม่แตกหรอกมั้ง ลดนิดเดียวลดนิดเดียวได้อยู่ได้อยู่ เราอัพเกรดก่อน cooldown จะเหลือหนึ่งตัง โอเคอัพไป ตีตีเร็วๆตีเร็วๆตอนนี้ cooldown เหลือหนึ่งแล้วนะครับผมก็คือ cooldown เนี่ยน่าจะสุดแค่หนึ่งนะครับผมแล้วก็ damage จะเพิ่มขึ้นอีกพันห้านะครับผมถ้าอัพเป็นเลเวลห้านะทุกคนใช้ตังค์เท่าไหร่เอ่ยใช้ตังค์หนึ่งพันเลยเหรอเดี๋ยวอัพตัวนี้ก่อนแล้วกันให้มันแบกไปก่อนสักหนึ่งตัวมี auto skip มาไหม skip skip ให้หน่อยอยากได้ตังค์มากตอนนี้ โอเคอัพแล้วนะครับผมนั่นเห็นปะนี่นะทุกคนเบ็ดเสร็จก็คือระยะจะอยู่ที่ยี่สิบห้าแล้วก็ cooldown อยู่ที่หนึ่งนะครับผม damage อยู่ที่หนึ่งพันห้าร้อยนะครับผมก็คือถือว่าใช้ได้อยู่นะทุกคนจะได้กว่าตัวแรกอยู่ละมั้ง <laughs> ไม่รู้ว่าตัวแรกตีเร็วกว่าหรือเปล่านะครับผมแบบนี้มันแบบเดินวนอ่ะมันไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกผมว่า อ๋อนี่ด้านบนมีเลือดไอ้นี่ด้วยเราไม่ต้องหันไปมองก็ได้ไหมยอดมากอ่ะน่าน่าสนใจน่าสนใจนะทุกคน อาจจะเป็นการเข้ามาเล่นแบบไม่มีความรู้เช่นเคยนะครับผมตามคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ ชมแล้วก็มันวางตัวได้เท่าไหร่วะเออเร็วสุดได้หนึ่งจุดห้าทำไมไม่ปรับตั้งแต่ตอนแรกวะมันวางเยอะสุดได้กี่ตัวทุกคนที่ตรงไหนดูหรือเปล่าวะนี่ก็ไม่รู้ด้วยว่ะทุกคนแต่ขอวางเยอะๆไว้ก่อนแล้วกัน วางข้างหลังด้วยเผื่อมันหลุด เผื่อมันหลุดเผื่อมันหลุดตรงนี้ด้วยอ๋อเป็นโหดนะแล้วมันมียี่สิบ wave อะตอนนี้ wave ที่สิบเก้าแล้วทุกคน โอ้ my god ตังยังไม่ไปไปไม่ถึงไหนเลย up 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 ก่อน up ก่อน up ก่อน wave ที่ยี่สิบแล้วทุกคนทุกคนคิดว่ารอดหรือเปล่า แต่มันก็ถือว่าตีเร็วใช้ได้อยู่นะนี่นี่นี่ไอตัวโอ้ย รอดรอดหรือเปล่า เลเวลตันแล้วอันนี้สี่ร้อย up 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 ช่วยกันตีไปดิดูดิมันจะรอดหรือเปล่านะทุกคน ต้องรอดอ่ะ อันนี้บอสหรือเปล่า บอสยังไม่ออกมาวะอุ้ยบอสมึงออกมาช้าจัง ตัวนี้เร็วมากอุ้ยเรียบร้อย ดู damage มันอ๋ออันนี้บอสนี่ว่าบอสนี่ไงมันเขียนบอกอยู่ว่าบอสปึ้ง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 เรียบร้อยชนะครับผมแล้วก็ ผู้เล่นใหม่นะครับผมเราไปล็อบบี้ก่อนดีกว่าผู้เล่นใหม่นะทุกคนได้ตังคูณสองครับผมได้ตังคูณสองนะครับผมก็คือ มันยังไงแบบไม่รู้ว่าคูณสองอยู่กี่วันวะทุกคนเดี๋ยวดูดิ ในแนวคูณสองเนี่ย โอ้ no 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 เราสายฟรีนะครับผมคูณสองอยู่ไม่ไม่มันอยู่กี่วันวะทำไมมันไม่บอกวะตอนนี้เรามีตังค์อยู่เท่าไหร่วะตอนนี้เรามีตังค์อยู่สองร้อยนะครับผมเออเราเก็บมาสุ่มอันนี้ดีกว่าทุกคนผมว่านะเราเก็บมาสุ่มอันนี้ตัวน่าจะไม่เท่าไหร่เนี่ยกล่องสามร้อยห้าสิบเนี่ยทุกคนดูดิตัวกากเขาก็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 ไม่โหดตัวนี้ไม่โหดตัวนี้ไม่โหดแต่ถ้าได้พวกนี้ก็คือถือว่าใช้ได้อยู่ถ้าได้สีส้มนี่น่าจะ work นะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปลงกันรัวๆนะครับผมจังหวะนี้เพชรมีอยู่ยี่สิบเม็ดนะครับผมโอเคลงกันเลยทุกคนโอเคเรามาสุ่มตัวกันเลยทุกคนก็คือจะเป็นกล่องสีม่วงนะครับผมแล้วก็มีกล่องอู้กล่องมีเยอะนะเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยเก็บมาสุ่มไว้นี่วะดูดิจะได้ตัวอะไรค่อยเก็บไปสุ่มกล่องสามพันมาทุกคนมันไม่ได้ตัวดีนะครับผมถือว่าเก็บตังค์ง่ายอยู่มั้งนะมั้งนะทุกคนไม่รู้ด้วยนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวม่วงว่ะมันดีหรือเปล่าวะตัวม่วงโอ้ย damage น้อยจังวะ <laughs> เดี๋ยวเราลองเอาไปใช้ดูอาจจะแบบข้างในอาจจะแบบนี่ก็ได้ทุกคนแต่ข้างนอกอาจจะแบบสวยหรูอะไรประมาณนั้นเลยก็ได้ตังค์มาว่ะเท่าไหร่ตังค์มีห้าร้อยห้าสิบเราไม่ยอมแล้วกดต่อครับผมดูดิมันต้องได้ตัวดีบ้างแหละปุ๊บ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 เอาตัวสีส้ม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 สีส้ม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 ตาแดงแล้วได้ ได้อะไรไม่ได้ได้ตัวลำโพงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันลองสองตัวนี้ก่อนดูดีเราได้มาใหม่มันดีหรือเปล่าโอเคเราเข้ามาแล้วเราก็เหมือนเดิมนะครับผมเรายังเป็น normal ไม่ได้นะครับผมเราได้แค่ easy นะทุกคน easy นะครับผมก็ auto แล้วก็ หนึ่งจุดห้า ไปเลยครับผมแล้วก็วางตัวนี่ดิอุ้ยดูดิกูดาวหนึ่งเลยว่ะเริ่มต้นโอ้มันดีอย่างนี้นี่เองก็ตัวตัวนี้ทำอะไรดีวะ slow หรือเปล่าน่าจะนะทุกคนเอ๊ะ up ร้อยห้าสิบอุ้ยใช้ตังค์ up น้อยมากอะตอนนี้กูดาวเหลือศูนย์จุดแปดแต่ damage น้อยนะทุกคน damage น้อยมากเหมาะสำหรับเอามาใช้ต้นเกมใช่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 เหมาะสำหรับเอามาใช้ต้นเกมนะครับผมโอเค up เจ้าพัดลมนี้ไปดิพัดลมนี่ damage น่าจะเยอะนะที่จะถึงพันเลยว่าโอ้แล้วพัดลมมาตีเป็นกลุ่มด้วยปะเดี๋ยวลองดูดีทุกคนให้มอนมันออกมาก่อนอ๋อ เอาดิ อุ้ยอุ้ยพัดลมนี่โหดนะเนี่ย damage จะปาไปพันสองแล้วเดี๋ยวเราอัพให้ตันดิพัดลม น่าสนใจว่ะไอ้พัดลมตัวนี้ มันไม่ใช่พัดลมมันคือลำโพงลำโพงแบบ <laughs> ยังไงวะมันพูดไม่ถูกแล้วมันถ้าเป็นลำโพงแล้วมันไม่มีใบพัดข้างบนหัวนี่น่าจะพอได้นะแต่มันมีใบพัดว่ะอ๋อนี่ไง เอา ยังไม่ได้ตัวดีสักเท่าไหร่แต่ก็พอใช้ได้นะทุกคน ใช่นะครับผมแต่ถ้าถามว่าลง normal ได้ไหมน่าจะไม่นะครับผม <laughs> น่าจะไม่เลยแหละทุกคนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคตอนนี้เราเราลองเอาแค่สองตัวนี้ลงดิเนี่ยไอ้ลำโพงกับตัวนี้ ใช่สองตัวเริ่มต้นเราอย่าเพิ่งเอาลงเอาแค่นี้ไปก่อนนี่มันตีเร็วมากนะมันเหมือนแบบ damage น้อยแต่มันตีเร็วมันน่าจะมาทดแทนกันได้นะทุกคน โอ้ ตีศูนย์จุดสามดูดิ ตีอย่างเร็วอ่ะ เอาเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไป ไปมันยิงไปนะทุกคนตอนนี้เดี๋ยวเรา ทำให้ตันแล้วค่อยวางเพิ่มอีกนะครับผมตอนนี้แปดร้อยโอเคอัพตันแค่แปดร้อยคือถือว่า ไม่ได้แพงมากนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราวางสองฝั่งแบบนี้ โอเค พัดลมเอาไว้ตัวเดียวพอ มันคือลำโพงชอบเรียกแต่พัดลมว่ะ <laughs> ทำไมชอบเรียกพัดลมวะ อ๋อพัดลม slow ให้เว้ยทุกคนเห็นป่ะมัน slow ให้ด้วยเว้ยอ๋อไม่ได้พูดมากอะไอตัวลำโพงไอ้ผมขอเรียกว่าพัดลมแล้วกันทุกคน <laughs> มันหมุนอะหมุนติ้วๆอะเหมือนพัดลมอะผมขอเรียกว่าพัดลมแล้วกันนะครับผม แต่ทุกคนไม่โกรธกันนะนะครับผมขอเรียกว่าไอตัวพัดลมแล้วกันนะครับผม up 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 อย่าให้มันหลุดออกมา up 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 wave ที่สิบเก้าแล้ว wave ที่สิบเก้าแล้วเอาดิโดนตีรัวๆโดน slow ด้วยเอาดิ เอาดิ จะรอดได้ไงอ่ะเจอของแข็งเข้าให้แล้วน้องพี่บอกแล้วว่าของพี่นี่สุดโอเค ระวังตัวนี้กี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวแล้วก็ลำโพงหนึ่งตัวไว้ตรงกลางนี่มันจะ slow นะทุกคนดิ slow เลยอะ แล้วก็ลุมตีกันรัวๆกูดาวศูนย์จุดสามทุกคนดูมาสายหน้า <laughs> มาสายหน้า <laughs> โอ้แบบใส่นี่เกินเร็วเกิน แล้วบอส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  แล้วดูบอสครับทุกคนแล้วดูบอส บอสจะรอดหรือไม่ บอสจะรอดหรือไม่ไม่รอดนะครับผม โอเคถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Skibidi นะครับผมก็ผมว่าสนุกเลยนะทุกคนไม่แพ้ Toilet Tower Defense เลยนะครับผมก็อยากให้ทุกคนเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ผมก็ได้เวลาแล้วนะทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง เล็กๆด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับผมบ๊ายบาย